ทำอะไรคะ
ทำปลาร้าก็ใส่ข้าวคั่วปลาร้า ปลาร้าปลาตะโกกเจ้าพระยา ทำเองกับมือ
อ๋อ มือทำเหรอคะ
ตกกับมือทำกับมือ ตกเองทำเองสงสัยต้องได้กินเอง ไม่มีใครกล้ากินด้วยแน่
น้อยไปไหมคะพวก
แล้วก็คั่วก็ได้ชุดแรกเข้าก่อนแล้วก็ใส่อีก เน้นข้าวคั่วแล้วจะทำหอม คั่วเยอะๆหน่อย
ชิมดูดิ
เดี๋ยวไว้ให้โสชิม ใส่หมดแล้ว โลนึง ข้าวคั่วโลนึงพอ เดี๋ยวก็คลุกคลุกคลุก เดี๋ยวใครอยากชิมรอชิมที่แพนะ ให้มันเป็นก่อนอีกสองปีได้กิน
อีกสองปี มันจะเป็นหรือเปล่า
เห็นดิระดับเซียนทำแล้ว
ใช่
เริ่มหอมแล้วครับเริ่มหอมแล้ว เทพโสอยากชิมมาชิมหนองแคนะ
น่าน่ากินมากเลย
อ่ะ
ต้องถ่ายใกล้ๆก่อนนะ
อ่ะซูมมาซูมมา
ไม่ สีน่ากินมากเลยค่ะ ดีนะไม่ ขี้มือด้วย
พอก่อน พอเสร็จแล้วก็บรรจุในภาชนะ เลี้ยงให้ ไม่มีอากาศเข้า เลี้ยงให้แน่นอัดปลาให้แน่น เนี่ยก็เสร็จเรียงเสร็จแล้วก็จะปิดฝาให้สนิททิ้งไว้อีก อย่างน้อยหกเดือน อย่างน้อยหกเดือนถึงจะเปิดกินได้
หกเดือน
หกเดือน
หด
โอ๊ะ เข่าลั่น
พอไหม
หมดว่าวะเนี่ย
เยอะมาก
เต็มเต็มโหลแล้ว โอ้โหเนี่ยหมดวะเนี่ย
แน่นเลย
น่าจะหมดโอ้ย ยัดมันแน่น อุดวิดอุดวิด
เน้นลง
อัดลงหน่อยให้มัน ไล่อากาศขึ้นมา แล้วก็เทน้ำข้าวคั่ว ลงไป
โอ้น่ากินมากเลย ดำเหมือน นี่เลย ในภาพดำดำแต่ ที่จริงมันแดงนะ
เยอะ
มันจะล้นนะ
เยอะไป
เน้นลงอีก
ไล่ลงไป
เออ
ไล่น้ำมันลงไปก่อน ให้น้ำมันแทรกซึมไปทุกอนู
โอ้ จกลงไปข้างล่าง
ให้น้ำไปแทนที่อากาศให้หมดจะได้ไม่เน่า
เน่าแน่นอน กินได้หรือเปล่าเนี่ย
กระปุกเล็กไปนิดนึงแต่ก็พอดี
โอเค
ล้างมือ